สุดอาภัพมีเงินแสนล้านก็ซื้อรักแท้ไม่ได้ อาณาจักรพีช พชรอยู่ห้องรูหนูบนตึกเสียดฟ้า ไม่สนตำแหน่งทายาทรุ่นสี่สร้างธุรกิจเองไม่ง้อเงินตระกูล ถูกมองว่าเป็นเศรษฐีที่แสนจะอาภัพรัก เพราะแม้จะร่ำรวยหมื่นล้าน แสนล้าน แต่ก็ไม่เคยที่จะเจอรักดีๆ ที่สมหวังกับเขาสักที เมื่อคู่รักสุดสวีทอย่างพีช พชรและแพทริเซีย กู๊ดที่ประกาศเลิกรา ยุติความสัมพันธ์หลังคบหาดูใจกันมากกว่า 3 ปี ซึ่งล่าสุดสาวๆหลายคนก็ได้แห่กันมาให้กำลังใจหนุ่มพีช พชร วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนเส้นทางความรักที่ผ่านมาของหนุ่มพีช พชรกันค่ะว่าหนุ่มหล่อไฮโซทายาทตระกูลจิราธิวัฒน์คนนี้เขาเคยคบหาดูใจกับใคร หรือเคยมีข่าวกับสาวในวงการคนไหนบ้าง เริ่มกันที่อดีตหวานใจคนล่าสุดอย่างสาวแพทริเซียที่ได้เปิดตัวว่าเป็นแฟนกัน หลังจากมีการมือลั่นลงสถานะใน Facebook ว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่กับหนุ่มพีช พชรเมื่อปี 2560 จนกระทั่งวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมา หนุ่มพีชก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเลิกกับสาวแพทริเซียแล้วหลังจากที่ทั้งคู่พยายามประคับประคองกันมา แต่สุดท้ายการลดสถานะน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด คนต่อมาโนตพยานางกูล หลังจากที่คบกับหนุ่มพีชมาร่วม 3 ปี จนมีกระแสว่าเลิกรากัน เธอก็ได้ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตา ถึงการลดระดับความสัมพันธ์กับหนุ่มพีช พชรว่า ตอนนี้เราก็เป็นเพื่อนกัน ห่างกันออกมาแล้ว ซึ่งไม่ขอพูดถึงสาเหตุที่ทำให้ห่างกัน เพราะเป็นเรื่องเซนซิทีฟ มาต่อกันที่สาวสวยดีกรีนางแบบแถวหน้าอย่างนุชนิรนาถที่เคยมีกระแสข่าวว่าทั้งคู่ควงกันไปเที่ยวถึงประเทศฝรั่งเศสกันเลยทีเดียวสำหรับสาวนุชนิรนาถที่หลังจากมีข่าวออกมาหนุ่มพีช พชรก็ได้ออกมาเผยว่าไม่มีอะไรรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆ ส่วนโอกาสพัฒนาเป็นแฟนมันคงไม่ต้องพัฒนาแล้วณจุดๆนี้มันเป็นเพื่อนกันมานานเบสโอลิฟเรียกได้ว่าเป็นเพื่อนสาวคนสนิทที่สุดของหนุ่มพีช พชรตั้งแต่ที่ฝ่ายชายเป็นที่รู้จักจากหนังซึ่งถึงแม้ว่าทั้งคู่จะไม่เปิดตัวชัดเจนว่าเป็นแฟนกัน แต่ก็มีข่าวเรื่องความสัมพันธ์ออกมาตลอดๆ ส่วนกระทั่งมีข่าวว่าทั้งคู่ห่างกันไปในปี 2555 และแฟนคนสุดท้ายที่เจ้าตัวเพิ่งประกาศเลิกนั้นคือสาวมินนี่ สาวนอกวงการนั่นเอง โดยพีช พชรเป็นลูกเสี้ยวอังกฤษ เนื่องจากย่าเป็นชาวอังกฤษ เป็นลูกชายคนกลางจากพี่น้อง 3 คน เขาเป็นบุตรของธีรยุทธ จิราธิวัฒน์และเป็นหลานของสุทธิเกียรติจิราธิวัฒน์ผู้บริหารเครือเซ็นทรัลซึ่งนับว่าพีช พชรนั้นเป็นรุ่นที่ 4 ของตระกูลจิราธิวัฒน์และในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องบ้านพีช พชรทายาทเซ็นทรัลที่อยู่บนชั้นสูงสุดของห้างเซ็นทรัลเวิลด์สุดหรูหราสมฐานะที่แม้จะมีความหรูหราแต่ก็ยังคงมีเอกลักษณ์ของพระเอกมาสเซอร์ไม่เปลี่ยนเพราะห้องนอนของหนุ่มพีชนั้นก็จะเต็มไปด้วยของใช้ตามสไตล์หนุ่มโสดจนทำเอาแฟนๆแทบไม่เชื่อสายตาว่า นี่คือบ้านของมหาเศรษฐีแสนล้าน ต้องบอกเลยค่ะว่า แม้เจ้าตัวจะเป็นถึงทายาทรุ่นสี่แต่ไม่เคยที่จะงอมืองอเท้าใช้สมบัติ เขาได้ทุ่มเททำงานเองทุกอย่าง และไม่เคยโอ้อวดเรื่องฐานะเงินทองเลยแม้แต่น้อย